อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้หลายคนก็จับตามองเพราะว่าค่าเงินบาทนี่อ่อนค่าลงมากนะครับล่าสุดวันนี้เนี่ยทะลุ 37 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะครับซึ่งก็ยังคาดการณ์กันด้วยว่ายังอาจจะไปได้อีกถึง 37 บาท 50 สตางค์ทีเดียววันนี้นักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเพราะว่าท่านก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนายกยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่เข้าไปแทรกแซงค่าเงินบาทนะครับโดยเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยจริงๆมันก็เป็นผลดีต่อด้านการส่งออกและอย่าลืมว่าการส่งออกมีสัดส่วนถึง 50% ของ GDP ไทยและอีกแง่หนึ่งก็เป็นผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับคือนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยในเงินจำนวนดอลลาร์เท่าเดิมแต่พอมาที่ประเทศไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาซื้อของได้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนายกยืนยันว่าจะดูแลให้ค่าเงินบาทอยู่ในระดับที่เหมาะสมครับซึ่งขณะนี้ทางด้านแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับลองฟังเสียงนายกรัฐมนตรีดูครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง แต่ว่าเรื่องของการที่ไป ก้าวก่าย หรือว่าไป แทรกแซงเนี่ยคงไม่มีนะครับผมว่าต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาด การที่เงินบาทอ่อนค่านี่ก็ไม่ใช่จะมีผลเสียทั้งหมดนะครับ ส่งออกซึ่งเป็น ส่วนประกอบของGDP ของประเทศไทยก็มากกว่า 50% ก็จะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวก นะครับ ท่องเที่ยวเองก็ 20% ของ GDP ทั้งหมด ก็น่าจะได้อานิสงส์ด้วย ก็เป็นที่แต่ว่าต้องอยู่ให้มันดูให้เหมาะสมครับ ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ดูแลได้มีการมอนิเตอร์อยู่แล้วนะครับ
ทีนี้นายกเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะครับถึงการหารือกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธเมื่อวานนี้ท่านก็เล่าให้ฟังครับว่าพูดคุยแล้วก็ประเมินเศรษฐกิจกันทั้งในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวแล้วก็พูดถึงนโยบายต่างๆของรัฐบาลซึ่งทางผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยท่านก็ให้คำแนะนำและก็แนวทางมาว่ารัฐบาลควรจะทำยังไงขณะที่ฝั่งรัฐบาลเองก็พร้อมน้อมรับคำแนะนำไปพิจารณาเช่นเดียวกัน และท่านนายกยืนยันนะครับว่าสถานภาพการเงินการคลังของประเทศตอนนี้ยังคงแข็งแกร่งนะฮะสามารถที่จะรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินทางเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอนครับ